สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ จิ๊บก็มาพร้อมสินค้าที่ดีๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้เนี่ยจะมาพูดถึงแป้งบ้างนะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเพื่อนนะคะได้นำเข้า เครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่งของเกาหลีมานะคะ ซึ่งในไทยเนี่ยเป็นลิขสิทธิ์ของเขาแต่เพียงผู้เดียวนะคะ แล้วก็แบรนด์นี้เนี่ยไม่มีวางจำหน่ายที่เกาหลี เพราะไม่ได้เป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมกับของเกาหลี แต่ว่าเป็นแบรนด์ที่ส่งออกไปขายที่ฝรั่งเศสหรือว่าแถบยุโรปซะค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ มันชื่อว่า โลแชงค่ะ ก็คือแพ็กเกจจะเป็นอย่างนี้นะคะเอ้ยอันนี้กล่องค่ะ ตอนนี้ก็มีอย.ไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะเพื่อนจิ๊บเอาเข้ามา คือเป็นแป้งที่ดีมาก ดีเหมือน Laura Mercier เลยค่ะ แต่ว่าราคาเนี่ย ถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็หน้าเนียนมากด้วย นี่จิ๊บไม่ได้ทารองพื้นนะ ปกติจิ๊บก็เป็นคนผิวละเอียดอยู่แล้วแหละค่ะ แต่ว่า เป็นแป้งที่เหมือนทาแบบรองพื้นอ่อนๆ เหมือนทาบีบีครีมหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเนี่ยเห็นป่ะว่ารอยสิวอะมองใกล้ๆถึงจะแบบเห็นว่ามันมีรอยสิว แต่ถ้าแบบมองไกลๆก็แบบจะไม่เห็น เพราะว่าใช้แป้งอันนี้ค่ะกบ packaging ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ดูดีหรูหรานะคะ ก็คือทำขายแบบที่ยุโรปด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะต้องออกแนวอย่างนี้ มันก็จะไม่ค่อยน่ารัก เพราะว่า แบรนด์นี้เขาไม่ได้เน้นขายในเกาหลีนะคะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ กระจกบานใหญ่มาก แล้วก็แป้งก็โอเค เนื้อละเอียดใช้จริงๆนะคะ เพราะว่าดูพับได้ แล้วก็มันก็จะมีหลายเฉดสี แต่จิ๊บเลือกเฉดสีที่เป็นสีเดียวกับเบอร์1และเบอร์2ของ Laura Mercier นะคะ เพราะถ้าเกิดใครใช้ลอร่าอยู่เนี่ย ก็จะรู้เรื่องความเนียนและเป็นธรรมชาติมากๆใช่ไหมคะ แป้งอันนี้ก็เนียนและเป็นธรรมชาติมาก ไม่อุดตัน ไม่ทำให้หน้ามัน ไม่ drop ระหว่างวัน แล้วก็มีตัวควบคุมสีผิวนะคะ คือเหมือนทาซีซีครีมในตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นแป้งที่เนียนแล้วก็ราคาเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับคุณภาพของเขาแล้วนะคะ ก็คือภายใน2อาทิตย์นี้ของจะมาถึงเมืองไทย ก็เลยเอามารีวิวให้ดูก่อนนะคะ เผื่อใครแบบสนใจอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบสั่งไปลองใช้กันนะคะ เพราะว่ามันดีมากๆ แล้วก็ เหมาะสำหรับคนที่แบบ ผิวอุดตันง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ย คือใช้แล้วแบบสามารถล้างออกได้ด้วยแบบโฟมล้างหน้าอะไรเงี้ย ไม่ต้องใช้ cleansing ก็ได้นะคะ คือดีมากๆจริงๆ แล้วก็มันทำให้หน้าเราแบบ bright แบบสว่างดูเหมือนแบบ มันคือปกติแป้งทั่วๆไปอย่างแป้งแบรนด์ดังอะไรอย่างเงี้ย เวลาทาแล้วมันจะดูหนา เวลายิ้มมันจะตกร่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยไม่มีเลย แป้งไม่แตกเลยทั้งวันก็คือติดหน้านานมาก คือจิ๊บเติมแป้งครั้งเดียวเลย ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าสินค้าไม่ดีเนี่ยจิ๊บจะไม่เอาเข้ามาขายในแบรนด์อยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ของที่เราผลิตเอง เราไม่สามารถแบบรู้ส่วนผสมที่แท้จริงได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นต้องลองเองอย่างดี จิ๊บอะช่วงนี้ก็จะใช้แต่แบบของโลแชงนะคะ เพราะว่าโลแชงเนี่ยเขามีหลายอย่าง แต่ว่าลองแล้ว love ที่สุดคือแป้งกับ blush on นะคะ blush on ก็เป็นอย่างนี้ นี่นะคะโลแชง จิ๊บก็ใช้ blush on นะคะของโลแชงด้วยสีมันก็จะมาเป็นอย่างนี้นะคะ คือมันดีมากแล้วราคามันน่ารักมากนะคะ อย่างแป้งเนี่ย ก็ตอนนี้เพื่อนจิ๊บเขาให้มาทำโปรโมชั่นสำหรับลูกค้า LPB เลยนะคะ ก็คือว่าซื้อโลแชงเนี่ยแบบนี้นะคะ ขนาดปกติของเขาเนี่ยในราคา 890 บาทนะคะ แถมฟรี refill นะ ซึ่งถูกมากๆปกติ refill นะ อันละ 300 กว่าบาทแล้วนะ ก็ได้ฟรีไปเลยนะคะ พร้อมแป้งอันนี้ด้วยนะคะ ในราคา 890 ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ย ก็ลองสอบถามตัวแทนจำหน่ายจิ๊บไว้นะคะ อีก 2 อาทิตย์ของจะเข้าเมืองไทยนะ รับรองว่าคุณจะต้องโยนแป้งตลับเก่าทิ้งไปเลย เพราะว่าจะพบเลยว่ามันเนียนมาก แล้วมันก็แบบ ไม่วอก ไม่แบบ ไม่ลอย ไม่เขียว แล้วก็ไม่หมองระหว่างวัน เพราะว่ามันมีตัวควบคุมสีผิวอยู่แล้วนะคะ เวลาเหงื่อออกเยอะๆ หรืออะไรแป้งก็ไม่หลุดด้วยนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้มีอะไรดีๆเนี่ยจะเอาเข้ามาแนะนำเรื่อยๆ ส่วนที่ปัดแก้มเนี่ย ถ้าชอบก็ลองโหวตๆเข้ามานะคะ เผื่อจะเอามาขายด้วยอะไรเงี้ย เพราะไม่ได้สั่งมาหมดนะคะ ก็คือที่ปัดแก้มนี่นะ น่าจะประมาณ 400 กว่าบาทมั้ง ก็จะเป็นหน้าตาลักษณะอย่างนี้ แล้วก็แบบเยอะมาก ใช้ได้นานมาก แล้วก็สีก็อย่างเงี้ย สไตล์สาวหวานนะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย